การที่พันเอกสุชาติจันทโชติกุลกล่าวหาข้าพเจ้ากระทำความผิดกฎหมายจึงเป็นการกระทำโดยมีเจตนาเพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าข้าพเจ้ากระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งหรือเพื่อจะแกล้งให้ข้าพเจ้าถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือไม่ให้มีการประกาศเลือกตั้งส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับความเสียหายการกระทำดังกล่าวจึงเป็นการร้องเท็จและพันเอกสุชาติอาจมีความผิดตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562
คนไม่ใช่อุปสรรคคนไม่ใช่อุปสรรคพี่น้องตะโกนมาว่าเราชาวบ้านเราขอเสียงเบอร์ เบอร์ เบอร์
ยืนยัน กับพี่น้อง อย่างชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่า ผมมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น อย่างแน่วแน่นะครับที่จะทำหน้าที่นายกอบจ.สงขลาครับ ก้าวมาเพื่อ ช่วยกันพลิกโฉมสงขลาบ้านเราเพื่อที่จะนำความสุขมาให้พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาของเรานะครับ แต่เหตุผลหนึ่งนะครับไม่ใช่ผมอยู่ๆแล้วผมเข้ามาทำการเมืองมันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับเพราะว่าไล่ทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าผมนี่ ไม่เคยสัมผัสการเมืองเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามาทำงานการเมือง เขาที่จะตัดสินใจนะครับก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆคิดแล้วคิดแล้วนะครับก็มีอยู่เหตุผลสองสามประการแต่ผมตัดสินใจเข้าทำงานการเมืองครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้และกำลังใจ นึกถึงบรรยากาศในการประกวดนางสาวสมิลาแปลงห้องอยู่ แต่ว่าตอนนี้ดอกไม้นะครับ เบอร์3มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วพอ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 
เมื่อก่อนเราประมาณในละอำเภอเป็น30 ล้านได้10 ล้านตัวเรายกมือเพเลย นี่เดนังอยู่นี่ลงเลยมังนะนี่ ถ้าเราไปยกมือนายกทำได้ไหม เหมือนกันเลยกับไปถึงนึงกัน แต่ทุกมาเล่ว่าถึงนึงก็คู่มันไม่ใช่ พอไปที่พัฒน์เราก็รวมรัฐบาลเหมือนกันพี่น้องครับ
ร้อยของเกียร์เราร้อย
พี่น้องครับ ยังไงก็ต้องฝากนะครับพี่น้องครับ วันที่ 20 ธันวาครับ เข้าคูหา เลือกไพเจนมากสุวรรณนะครับ เบอร์ 3ครับ พี่น้องครับ 20 ธันวาเข้าคูหาเลือกเบอร์ เบอร์ เบอร์ เลือกเบอร์ 3แล้วอย่าลืมสจทุกเขตของเราด้วยนะครับฝากขอบคุณพี่น้อง ชาวหาดใหญ่ทุกท่านครับรวมพลังร่วมสร้างสุขกับพวกเรานะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่น้องครับปรบมือดังๆให้เกียรติดีๆครับพี่น้องครับ ที่2 2 6แนวน้องเดียวไม้พี่น้องเออ ที่โลกปูนนะครับวันที่18อย่าลืมและพรุ่งนี้ครับพบกันที่สวน72พรรษาอำเภอ